สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างบอสนะครับ วันนี้จะมาแชร์วิธีการลอกลายนะครับ แบบง่ายๆนะครับ จะมีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปเลยนะครับผม ไป
สำหรับคนที่ใช้ iPad นะครับ มันจะเป็นโปรแกรม procreate นะครับ แล้วก็เข้ามาตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น เอ สี่ นะครับผม ผมก็จะนำเข้ารูปภาพนะครับ ตัวที่เราจะทำการลอกลายเส้นนะครับ หลายคนก็ชอบลอกตามแบบอย่างนี้นะครับ มันเสียเวลานะครับ ผมจะไม่ทำแบบนี้นะครับผม เพื่อนๆก็มาที่เครื่องมือที่สองนี้นะครับ มาที่ เอ่อ Gaussian Blur นะครับผม นี่นะครับ ผมก็จะตั้งเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มาที่ Curve นะครับผม นี่ครับ แล้วก็เราก็ลองเลื่อนดูนะครับ มันก็จะได้ลายเส้นประมาณนี้นะครับ ลองเลื่อนดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ทำตามที่ผมลงคลิปนี้เพื่อนๆทำได้แน่นอนนะครับผม เราก็จะได้ลายเส้นตามที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็จะ เอ่อทำการแปลงไฟล์นะครับ เป็นภาพนะครับผม แล้วก็บันทึก แล้วก็ทำการสั่งปริ้นได้ง่ายๆนะครับ ได้ลายเส้นตามนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่างด้วยนะครับ